ส่องเคมีพระเอกคู่จิ้น จ้าวลู่ซือ หวนเจออีกครั้งสวยหล่อเหมาะสมมาก คลอดแล้วเรียบร้อยสำหรับผลงานซีรีส์เรื่องใหม่ The Legend of Jewelry ล่าสุดมีการประกาศนักแสดงนำอย่างเป็นทางการคือ จ้าวลู่ซือและหลิวอีหนิง โดยมีกำหนดเปิดกล้อง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ The Legend of Jewelry เป็นแนวย้อนยุค บอกเล่าเรื่องราวของต่วนอู่ ตั้งแต่เด็กนางฉลาดมีพรสวรรค์ จนได้กลายเป็นช่างทำอัญมณีที่มีชื่อเสียง ผลงานของผู้กำกับเซี่ยเจ๋อ ตำนานลั่วหยาง คู่บุปผาเคียงฝัน ทางนี้จ้าวลู่ซือและหลิวอีหนิง เคยร่วมงานมาแล้วในบทบาทคู่ เล่อเหยียนและฮาวตู จากเรื่องสตรีหาญฉางเกอ และนี่เป็นการโคจรกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับหลิวอีหนิง เกิดเมื่อวันที่ แปด มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โด่งดังในฐานะนักร้องนำวง Modern Water ต่อมาก้าวเข้าสู่การแสดง มีผลงานมากมาย ทั้งนักแสดงสมทบ บทพระรอง และล่าสุดก็ได้รับบทบาทเป็นพระเอกซีรีส์จีน สองพันยี่สิบสาม เรื่อง ปรปักษ์จำนน ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจาก เอนเตอร์เทนที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ